สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับไหมมัดหมี่บายประภานะคะ วันนี้นำผ้าไหมสวยๆนะคะ เกรดพรีเมียมมาให้ชมนะคะ ผ้าสวยเนื้อดี เราคัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คัดเนื้อผ้ามาให้ท่านแล้วนะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ จะมีเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ จะมีไลน์ปักหมุดนะคะไลน์กับเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ แล้วก็จะมีภาพสวยๆนะคะ เต็มผืนกับภาพลายผ้าชัดๆ อยู่ท้ายคลิปด้วยนะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นผ้าสามตะกอ นะคะ ผ้าไหมสามตะกอสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ลายแบบนี้นะคะ สีสวยๆนะคะ สีธรรมชาติสมปักปูมชายครุยนะคะ ผ้าสีธรรมชาติสวยๆเนื้อผ้าดีๆนะคะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,400 บาทค่ะ ผืนนี้ 2,400 บาท สามตะกอสมปักปูมชายครุยนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีธรรมชาติสวยๆค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบสีธรรมชาตินะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าสามตะกอเหยียบโคมหรือเหยียบเหาะนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ผ้าเหยียบโคมนะคะ หรือเหยียบเหาะสมปักปูมชายครุยค่ะ สีธรรมชาติสวยมากค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบผ้าสามตะกอเหยียบโคมสีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้ไม่ผิดหวังค่ะ ท่านใดสนใจนะคะทักมาค่ะผืนละลดพิเศษเท่ากับผืนเมื่อกี้แล้วค่ะ 2,400 บาทค่ะ ผืนละ 2,400 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ราคาถูกมากนะคะผ้าสีธรรมชาติ3ตะกอเหยียบเหาะราคานี้ ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบสีธรรมชาตินะคะทักมาค่ะพื้นใหญ่มากนะคะ พื้นต่อไปนะคะ ลายปลาค่ะ ผ้าห้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ ลายปลาค่ะ วันนี้ปลาเป็นคู่นะคะ ปลาสวยๆค่ะ ตัวนี้สวยมากค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ปลามีทั้งหมด20ตัวนะคะข้างละ10ตัวค่ะ สีแดงสีเหลืองทองค่ะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,600 บาทนะคะ 3,600 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ5ตะกอทอยกดอก มีหน้านางชายครุยค่ะ ผืนต่อไปนะคะเป็นผ้า28ตะกอนะคะนำผ้าสวยๆมาให้ชมนะคะปกติ28ตะกอนะคะจะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะแต่ตอนนี้มาเป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ มาดูผ้าสวยๆสีสวยๆนะคะ28ตะกอทอด้วยไหมบ้านมีหน้านางนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สีไม่เรียบแบบนี้นะคะ จะมองว่าสีไม่เรียบเหมือนสีเข้มสีอ่อนนะคะ เพราะว่าสะท้อนแบบนี้ ด้วยความที่ว่าเป็นไหมบ้านเนื้อไหมจะไม่เรียบนะคะ แต่ภาพรวมจะสวยมากๆนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ชายผ้าเป็นสีม่วงนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 4,900 บาทค่ะ ผืนละ 4,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมาค่ะ เนื้อผ้าสวยมาก เนื้อผ้านิ่มสวยมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้า 28 ตะกอมีหน้านางนะคะ ยกดอก เขาเรียกลายลีลาวดีหรือลายแบงคอกนะคะ เป็นผ้า 28 ตะกอนะคะ มีหน้านางค่ะ แต่ไม่มีครุย ลายแบบนี้นะคะ 28 ตะกอทอด้วยไหมบ้านเป็นผ้าเชิงเดียวค่ะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ เนื้อผ้าสวยมาก ทอด้วยไหมบ้านนะคะ 28 ตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะ มีหน้านาง ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 4,900 บาทนะคะ ผืนละ 4,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้นำผ้าสวยๆมาให้ชมนะคะ สนใจผ้านะคะจะมีเบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ จะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ เบอร์โทรและก็ไลน์นะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จองผ้าก่อนใครชมคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ